叶诗文是中国著名的游泳运动员。他六岁时就比同龄人高不少，老师看他手脚也大，身体其他条件也很符符合游泳运动员的要求，就鼓励他专门去学游泳。尽管他现在只有十六岁。 但已经获得了好几个国际大奖。老师鼓励叶诗文学游泳，是因为觉得她：A 聪明，B 跑得快，C 获过奖，D 身体条件好。叶诗文乒乓球呢，哈那么小工业，著名，米丘贤。 游泳外南运动员纳基拉，叶诗文变纳基拉外南地面出现他六岁时就比同龄人外丢干。当 m i าย六岁，就比同外丢干。他六岁，时他就比同龄人宽外丢干。当他六岁，就比同龄人宽外丢干。当他六岁，就比同他六岁，就比他 มือกับเท้าก็ใหญ่ด้วย身体่น条件อื่นๆคำว่า条件นแปลว่าเงื่อนไขแต่ตรงนี้ควรจะแปลว่าสภาพนะคะสภาพร่างกายทางด้านทางร่างกายในด้านอื่นๆฟูเอที่แปลว่าเหมาะนะคะตรงนี้เหมาะก็แปลว่าสอดคล้องก็ได้นะคะสอดคล้องกับอะไรความต้องการ เงื่งขายสภาพร่างกายอื่นๆด้านอื่นๆก็เหมาะกับนักกีฬาว่ายน้ำเจ้ากูลี่กูลี่คือให้กำลังใจก็ส่งเสริมให้กำลังใจเขาไปเรียนว่ายน้ำจวนเหมือนโดยเฉพาะจริงกว่าแม้ว่าแม้ว่าตอนนี้เขามีแค่ ตอนนี้เขาอ,อายุมีเพียง16แต่อีจิงเรียบร้อยแล้วหัวเตอ๋อได้รับกวัวจี้ระดับนานาชาติต้าเจียงรางวัลใหญ่แต่ก็ได้รับรางวัลใหญ่ระดับนานาชาติไปตั้งหลายรางวัลแล้วค,คุณครูให้กําลังใจส่งเสริมเย่ชูเหวินไปเรียนว่ายนะ้ำ เป็นเพราะรู้สึกว่าเขาคิดว่าเขาฉลาดวิ่งเร็วเคยได้รับรางวัลหรือสภาพร่างกายดีเลือกดีนะคะจะมีอยกูกูลี่นะคะให้กำลังใจส่งเสริมสนับสนุนแต่ว่าความหมายนะคะคือสนับสนุนมากกว่า 可帮提高白带呢？我松声好。父母应该鼓励孩子自己去解决问题。父母ควร在啊，ให้กำลังใจลูกไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง。你们的掌声给我很大的鼓励。行动在给妈，手，的，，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  กูลี่ในตรงนี้เป็นคำนามกูลี่ข้างบนคือเป็นคำกริยาเจเจ